นี่คือพื้นฐานสำหรับการหาพิกัดกระแสที่จะเอาไปเลือกขนาดสายไฟฟ้า เพราะการหาขนาดสายไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระแสโหลดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ การคำนวณพิกัดกระแสจึงเป็นพื้นฐานสำคัญมากที่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนเป็นอันดับแรกเลย เรามาเริ่มจากการรู้ว่าในหนึ่งกลุ่มวงจรประกอบไปด้วยสายอะไรบ้างกันก่อน ถ้าเป็นระบบหนึ่งเฟสก็จะมีสายไลน์สาย neutral สายดิน รวมเป็น สาม สายแบบนี้เรียก หนึ่ง กลุ่มวงจรนะครับ ถ้าเป็นระบบ สาม เฟสก็จะมีสายไลน์สามเส้น สาย neutral และก็สายดิน รวมเป็นสาย ห้า เส้น ก็เรียก หนึ่ง กลุ่มวงจรเช่นกันครับ แต่เพื่อให้สะดวกต่อการอธิบาย เราจะแทนสายทั้งหมดด้วยการเขียนวงจรแบบเส้นเดียวอย่างนี้นะครับ ถ้ามี หนึ่ง กลุ่มวงจรร้อยสายในท่อ ก็ให้เพื่อนๆจินตนาการว่าการติดตั้งจริง ๆ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับวงจรนี้ ก็จะมีกระแสในสายไฟเกิดขึ้น เรียกว่ากระแส ไอ เอ็น แต่กระแส ไอ เอ็น นี้จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิที่อยู่รอบสายด้วยนะครับ เป็นอุณหภูมิโดยเฉลี่ยในสถานที่ติดตั้งที่แตกต่างกันออกไป คือค่า ซี เอ ซึ่งเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ เรียกว่าค่า Ambient Rating Factor เมื่อเอาค่านี้ไปหารกระแส ไอ เอ็น ก็จะทำให้พิกัดกระแสสายไฟเพิ่มขึ้น ทำให้เราต้องเลือกขนาดสายไฟที่ใหญ่ขึ้นตามไปด้วย ค่า ซี เอ นี้ก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันนะครับ คือแบบที่ใช้กับสายไฟฟ้าบนดิน และแบบที่ใช้กับสายไฟฟ้าใต้ดิน โดยที่แบบแรกค่าทั่วไปที่กำหนดให้ ซี เอ เท่ากับ หนึ่ง จะอ้างอิงอุณหภูมิโดยรอบที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้ามีอุณหภูมิที่แตกต่างไปจาก สี่สิบ องศา เพื่อนๆ ต้องไปเปิดตารางหาค่า ซี เอ ใหม่นะครับ โดยไปหาค่าได้จากตารางนี้ ซึ่งจะมีของสายไฟแบบ พี วี ซี และแบบ เอ็กซ์ แอล พี อี ด้วย ส่วนค่า ซี เอ ของสายไฟฟ้าใต้ดินนั้น ค่าทั่วไปที่กำหนดให้ ซี เอ เท่ากับ หนึ่ง จะอ้างอิงอุณหภูมิโดยรอบที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ถ้ามีอุณหภูมิที่แตกต่างไปจากนี้ ต้องไปดูค่า ซี เอ ที่ตารางนี้ครับ ถ้ามี สอง วงจรร้อยสายในท่อเกาะผนังวางขนานไปด้วยกันแบบนี้ ค่ากระแสที่เกิดขึ้นในแต่ละวงจรจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าเอาทั้งสองวงจรร้อยสายไปในท่อเดียวกัน ก็จะส่งผลบางอย่างขึ้น ซึ่งเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ทำให้กระแสเปลี่ยนแปลงด้วย คือถ้าในท่อร้อยสายมีหลายวงจร ก็จะเกิดค่าตัวแปรที่เรียกว่าค่า ซี จี คือตัวแปรที่เกิดจากการเดินสายหลายกลุ่มวงจรในช่องเดินสายเดียวกัน เรียกว่าค่า Group Rating Factor เมื่อเอาค่านี้ไปหารค่ากระแส ไอ เอ็น ก็จะทำให้พิกัดกระแสสายไฟเพิ่มขึ้น ขนาดสายไฟก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วย หน้าตาของตาราง ซี จี ในท่อร้อยสายก็จะประมาณนี้ ซึ่งค่า ซี จี ก็มีหลายตารางนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการติดตั้งของแต่ละกลุ่มเดินสาย ถ้ามีหนึ่งวงจร แล้วสายไฟที่คำนวณได้มีขนาดใหญ่เกินไป ก็สามารถลดขนาดสายลงได้จากการทำสายควบแบบนี้ได้ครับ หรือที่เขาเรียกว่าการเบิ้ลสายนั่นแหละครับ แต่สายที่เบิ้ลก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ คือต้องใช้สายแบบเดียวกัน ยาวเท่ากัน เดินสายในท่อเหมือนกัน หรือในรางเหมือนกัน จะมีกี่ควบก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่จะลดสายไฟให้ได้ขนาดเท่าไหร่ กรณีเกิดสายควบแบบนี้ กระแสจะถูกแบ่งไปในแต่ละควบเท่าๆกันทำให้กระแสลดลงไป ขนาดสายก็เลยลดลงไปด้วย เพื่อนๆ งงไหมครับ ค่าหนึ่งเอาไปหารแล้วกระแสเพิ่มขึ้น ค่าหนึ่งเอาไปหารแล้วกระแสลดลง นั่นก็เพราะว่าค่า ซี เอ และค่า ซี จี เป็นค่าทศนิยมนั่นเอง ส่วนจำนวนสายควบเป็นจำนวนเต็มก็เลยทำให้กระแสลดลง เช่น ยี่สิบ หาร ศูนย์จุดแปด จะได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้น ถ้าเอา ยี่สิบ หาร สอง ก็จะได้ผลลัพธ์ลดลง และผลลัพธ์ทั้งหมดนี้เรียกว่าพิกัดกระแสสายไฟ เพื่อเอาไปเปิดตารางหาขนาดสายไฟนั่นเอง มาดูตัวอย่างการคำนวณกันครับ สายป้อน สาม เฟส มีเมนเบรกเกอร์เท่ากับ สามร้อย แอมป์ ทำเป็น สอง ควบสาย ใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง กำหนดอุณหภูมิโดยรอบมาให้ที่ สี่สิบห้า องศา จงหาขนาดสายป้อน จากข้อมูลก็ให้เพื่อนๆแทนค่าลงไปในสูตรได้เลยครับ แทนค่ากระแสลงไปเป็น สามร้อย แอมป์ แทนค่าจำนวนควบลงไปเป็น สอง ควบสาย แทนค่า ซี จี ลงไป โดยให้เราไปเปิดตาราง ซี จี ของท่อร้อยสาย เรามาดูวิธีนับกลุ่มวงจรในท่อกันก่อน การนับกลุ่มวงจรในท่อจะนับตามกลุ่มวงจรที่เป็นระบบ สาม เฟส หรือ หนึ่ง เฟสนะครับ จะไม่สนใจว่าเป็นสายควบจากวงจรเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าแยกกันมาคนละวงจรหรือเปล่า คือให้นับตามกลุ่มวงจรได้เลย เช่น ข้อนี้มีกลุ่มที่เป็นระบบ สาม เฟส อยู่ สอง กลุ่ม จำได้ไหมครับ ระบบ สาม เฟส หนึ่ง กลุ่มวงจรจะมีสายอยู่ ห้า เส้น ดังนั้นในท่อนี้เราก็จะนับได้ สอง กลุ่มวงจรนั่นเอง มาดูในตาราง สอง กลุ่มวงจรในท่อก็จะเป็นบรรทัดนี้ ก็จะได้ค่า ซี จี ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปด แทนค่าลงไป ต่อไปไปกรอกค่า ซี เอ โจทย์กำหนดอุณหภูมิโดยรอบมาให้ที่ สี่สิบห้า องศา ก็ให้เราไปเปิดตารางของค่า ซี เอ ตรงนี้คือ สี่สิบห้า องศา สายไฟของเราใช้ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เป็นสาย พี วี ซี ตัวนำ เจ็ดสิบ องศา ก็ดูช่องนี้ ได้ค่า ซี เอ ออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แทนค่าลงไป เมื่อได้ค่าครบทั้งหมดแล้ว ก็ไปกดเครื่องคิดเลขออกมาได้เลยครับ ได้ค่าเป็น สองร้อยหก แอมป์ไม่ยากใช่ไหมครับ จากนั้นก็เอาค่านี้ไปเปิดตารางหาขนาดสายไฟต่อ โดยไปที่ตารางสายไฟ ห้าขีดสอง ใช้กับสายไฟ พี วี ซี ติดตั้งแบบกลุ่มที่ สอง แบบ สาม ตัวนำ หรือระบบไฟ สาม เฟส ดูที่ช่องสายแกนเดี่ยว แล้วเอากระแสที่เราคำนวณได้มาเทียบกับกระแสในตาราง โดยหาค่ากระแสที่เท่ากันหรือสูงกว่าเป็นอันดับแรก ก็จะได้ค่ากระแสที่ สองร้อยแปด แอมป์ ได้ขนาดสายออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางมิลลิเมตร แค่นี้ก็ได้ขนาดสายออกมาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใช้แอปพลิเคชันหาสายไฟฟ้ามาหาขนาดสายดูบ้าง ว่าจะได้ตรงกันหรือไม่ โดยไปที่โปรแกรม คลิกเลือกกลุ่มติดตั้ง เลือกกลุ่มที่ สอง กรอกค่ากระแสโหลดลงไป โดยในโจทย์ข้อนี้เขาได้ให้ขนาดเบรกเกอร์มาแล้ว ก็ให้เราไปเลือกขนาดเบรกเกอร์เลยก็ได้ครับ โดยคลิกที่ชื่อ ซี บี รายการเบรกเกอร์ก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เลือกขนาด สามร้อย แอมป์ จากนั้นก็ไปคลิกที่เลือกสาย เลือกสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไปกรอกค่าวงจร โดยคลิกที่ Raceway กรอกจำนวนท่อลงไปเป็น หนึ่ง ท่อ กรอกจำนวนวงจรในท่อลงไปเป็น สอง กลุ่มวงจรต่อท่อ เสร็จแล้วคลิกตกลง ก็จะได้ค่า ซี จี ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ ต่อไปไปกรอกค่าอุณหภูมิโดยรอบ โดยคลิกที่ Temp กรอกเป็น สี่สิบห้า องศา ก็จะได้ค่า ซี เอ ออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง คลิกตกลงเพื่อดำเนินการหาขนาดสายไฟ ก็จะได้สายไฟออกมาเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางมิลลิเมตร ตรงกับที่เพื่อนๆคำนวณด้วยตัวเองเลยครับ